สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู สับรายละเอียดไลฟ์เมื่อคืนของไอ้พวยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเป็นอะไรที่มันขีดเส้นใต้คำว่าความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ไปฟังกันค่ะ
อย่างประเด็นที่กำลังพูดกันอยู่นะครับ เกี่ยวกับ ประเด็นที่ลุงพูดเมื่อกี้ว่า ถ้าป้าสวนผัก กลับไปคืนดีกับครอบครัว กลับไปคืนดีกับพี่น้องญาติพี่น้อง ลุงช่างจะเลิกกับป้าสวนผักจริงไหมว่าลุงเคยพูดกับน้ำตาลเปรี้ยวหรือคนอื่นๆอีกไหมประโยคนี้นะครับ นะเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดนะครับ ไม่ต้องถามกันอีก ไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องไปถกเถียงกันอีก จริงครับ ลุงเคยพูดแบบนี้นะครับว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้อง จะกลับไปคืนดีกับครอบครัว มันเป็นไปได้ยากครับ ให้ทุกท่านมองว่ามันเป็นไปได้เลยที่ป้าแตนจะกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้อง ในเมื่อญาติพี่น้องเขาทำเราขนาดนี้ ทำครอบครัวเราขนาดนี้ แล้วคนที่เห็นต่างนะครับ คิดว่า ป้าแตนจะกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้องไหมล่ะครับ ลุงก็เลยกล้าพูดว่าเอ้าถ้าป้าแตนเลือกที่จะกลับไปคืนดีกับครอบครัว งั้นป้าแตนแสดงว่าป้าแตนไม่เลือกลุงแล้ว มันก็ต้องเลิกกับลุงอยู่แล้ว ถึงจะกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้อง ถึงจะกลับไปอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านกกอกถูกต้องไหมครับ
ทุกครั้งที่จะต้องขึ้นไลฟ์แล้วก็โกหก ไอ้พวยจะต้องใส่แว่นตาค่ะ ฟังที่มันพูดนะมันยอมรับว่าเคยพูดจริง แต่สิ่งที่มันพูดเนี่ย มันไม่ตรงกันกับที่มันพูดจริงๆและทำให้ความหมายมันเปลี่ยน ไอ้พวยพยายามจะอธิบายว่าจริง เคยพูดทำนองนี้จริงว่าถ้าอีเถิกกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้อง ก็ต้องเลิกกับลุง โดยที่พวยมันบอกว่าความหมายจริงๆก็คือว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เธอจะกลับไป ไม่มีทางเป็นไปได้เลย มันถึงบอกว่าถ้าอีเธอจะกลับไปคืนดีกับญาติพี่น้องแปลว่าต้องเลิกกับลุงก็คือต่างคนต่างอยู่จะกลับไปอยู่กกอกแล้วลุงอยู่วังเยี่ยมซึ่งมันเป็นคำอธิบายที่ เลี่ยงบาลีมากๆอ้อมโลกนะคะ เพราะว่ามีการพูดกันถึงว่า ถ้าผู้ชายที่มันไว้ใจเมียมันจะไม่ไปพูดอย่างนั้น และความจริง ไอ้สิ่งที่ไอ้พวยอธิบายมันไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่ไอ้พวยพูดมันไม่ใช่อย่างที่มันอธิบายเลยนะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่อีเถินจะไปกลับไปกับครอบครัวจะเป็นไปได้ทางเดียวคือต้องเลิกกับลุง สิ่งที่ถามและสิ่งที่ตอบมันมีอยู่แค่นี้ไปฟังกันชัดๆค่ะ
ถ้าป้าเขาเห็นดีเห็นงามด้วยลุงจะว่ายังไงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ก็เลิกกับลุงไง
โอเคหนูจะได้สบายใจใน
ป้าแตนจะให้ดึงไอ้แป้งกลับมาขายของช่วยอีกก็เราก็แยกทางกันตัดขาดจากกันเพราะว่าลุงยอมตัดทุกคนที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับคอนเทนต์พี่นาที
เห็นไหมคะในคำถามเนี่ย มันไม่ได้มีคำว่าครอบครัวนะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเน้นแค่ไอ้แป้ง คนถามเขาถามว่า ถ้าอีเถิกเห็นดีเห็นงามกับการที่ไอ้แป้งจะมาช่วยขายของลุงจะว่ายังไงไอ้พวยตอบทันทีว่าไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องเลิกกับลุงไง ไอ้พวยพูดแค่นี้ชัดเจนนะคะ ว่าไม่ยอมรับถ้าป้าแตนจะเอาไอ้แป้งมาขายของก็ต้องเลิกกับลุงลุงตัดทุกคนที่ไปวุ่นวายกับ คอนเทนต์ของนาที นี่คือสิ่งที่ไอ้พวยพูดอย่างชัดเจน แต่พอมาวันนี้ต้องมาอธิบายดราม่าเพราะไอ้คำที่ออกมาชัดๆว่า ก็ต้องเลิกกับลุงไง มันทำให้อีเถิกเจ็บปวด แล้วเพื่อที่ จะ ตัดดราม่าอันนี้จบดราม่าอันนี้ไอ้พวยต้องมาอธิบายแบบใหม่ เพราะในประโยคที่พูดคนจะฟังว่าไอ้พวยไม่ไว้วางใจเมียถึงได้ไป พูดอย่างนั้นกับน้ำตาลเปรี้ยว วันนี้ต้องมาบอกว่าเพราะฉันไว้ใจเมียรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ฉันเลยพูดไปอย่างนั้น ซึ่งจริงๆถ้ามันไว้ใจเมียจริงๆแล้วพอได้รับคำถามนี้นะคะสิ่งที่มันจะควรจะพูดมากกว่าพูดบอกว่าก็เลิกกับลุงไง มันควรจะเป็นถ้ามันไว้ใจเมียนะคะมันควรจะเป็นไม่มีทางเป็นไปได้หรอกป้าแตนไม่มีทางที่จะกลับไปไว้เนื้อเชื่อใจคนในครอบครัวไม่มีทางที่จะเอาไอ้ไหล มายุ่งเกี่ยว นี่ค่ะถึงจะบอกว่ามีความไว้ใจเมียแต่การที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องเลิกกับลุงไงนั่นคือไอ้พวยมันก็ ไม่แน่ใจหรอกเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าอีเถิกกลับไปติดต่อกับครอบครัวแล้ว มันถึงไม่ไว้ใจเมียมัน มันถึงพูดอย่างนั้นกับน้ำตาลเปรี้ยวแต่เมื่อคืนนี้โอ้โห หาบิดแงน แงนแงนอย่างนู้นอย่างนี้เพราะลุงไว้ใจลุงรู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกลุงถึงพูดไปอย่างนั้น นี่คือ อีกบทเรียนหนึ่งของความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งค่ะ
ลุงก็เลือกที่จะอยู่บ้านบางเยี่ยมหรืออยู่ที่จำปาดงวังปู่ปาริจิต ก็คือแยกกันอยู่นั่นแหละครับเอาให้ เคลียร์เลยก็คือต้องแยกกันอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน impossible ครับ เป็นไปไม่ได้ครับลุงเลยกล้าพูดว่า มันก็มีทางเดียวนะเหมือนอย่างที่ป้าแตนพูดเมื่อคืน ลุงจะเลิกกับป้าได้ก็ต่อเมื่อลุงไปบวชป้าแตนพูดอย่างนั้น นะแต่ป้าแตนก็จะไป จังหันเช้าไปเพลหรืออาจจะไปทั้งวันก็ได้นะป้าแตนก็พูดไปงั้นอยู่แล้วนะครับ เหมือนกันครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ป้าแตนเลือกที่จะอยู่ ยืนอยู่กับความถูกต้อง นั่นคือสิ่งป้าแตนยืนยันมาโดยตลอด มันก็เปลี่ยนไปได้ยากนะครับที่ป้าแตนกับลุงจะเลิกกันนะครับ
มันมีอีกวิธีหนึ่งที่อีเถิกจะกลับไปอยู่กับครอบครัวได้โดยที่ไม่ต้องเลิกกับไอ้พวย ไอ้พวยมึงรู้หรือเปล่า ก็แค่มึงโดน288และโดนประหารชีวิต หรือไม่ก็มึงก็ติดคุกไป อีเถิกมันก็จะอยู่ไม่ได้และก็ต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวที่กกอก เพราะครอบครัวที่วังเยี่ยมคงไม่มีใครเอาอีเถิกค่ะ ที่เถิกมันกล้าพูดว่าลุงจะเลิกกับป้าได้ก็คือลุงต้องไปบวช มันพูดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันรู้ว่า ไอ้พวยไม่มีทางเลยที่ชีวิตนี้ไอ้พวยจะได้บวช ไม่มีทางเลยค่ะ ไม่มีทางที่มันจะได้บวช เพราะมันต้องไปติดคุก กว่าจะออกจากคุกอาจจะ บวชไม่ไหวแล้ว มันต้องไปติดคุกค่ะ เผลอๆอาจจะถึงขั้น คาหลักประหาร ดังนั้นไอ้พวยจะไม่มีทางได้เลิกกับอีเถิก เพราะถ้าจะแยกจากกันก็คือ ติดคุก ประหาร จากเป็นด้วยการติดคุก จากตายด้วยการประหาร แต่เราเห็นการบิดของคนพวกนี้แล้วรู้สึกยังไงรู้ไหมคะ รู้สึกว่าทุเรศ พูดอะไรออกไปแล้ว ออกมานั่งอธิบาย เหมือนกับที่มันแพ้คดี 20 ปีก็เพราะแบบนี้ ให้การแต่ละครั้งไม่ตรงกัน ให้การหักล้างกันเอง ปากคำของตัวเองหักล้างปากคำของตัวเองเนี่ย นี่ก็เหมือนกันค่ะ คุณพูดออกมาชัดเจนว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องเลิกกับลุงไง แต่มานั่งอธิบายว่า เพราะลุงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ลุงไว้ใจป้า ลุงก็เลยพูดออกไปแบบนั้น และใครเขาจะเข้าใจแบบอื่น ในเมื่อสิ่งที่คุณพูดก็คือว่า คุณตอบคำถามที่ว่าถ้าไอ้แป้งเข้ามาขายของลุงจะว่ายังไง ไอ้พวยตอบว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องเลิกกับลุงไง เห็นไหมคะ แล้วตอนนี้มาอธิบายอย่างอื่น ใครจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นได้ ถ้าฟังประโยคที่มันพูดกับน้ำตาลเปรี้ยว อีเถิกถึงเสี่ยงใจขนาดหนัก ตอนนี้มันเกิดดราม่าแล้ว คนที่กำด้ามตรงนั้นอยู่จริงๆก็คืออีเถิก อีเถิก พยายามอธิบาย แต่คุณค่าของอีเถิกในสายตาของ FC ไม่มากพอ ต้องให้ไอ้พวยออกมาบิดคำพูดตัวเอง แต่ยิ่งบิดยิ่งทุเรศ ยิ่งบิดยิ่งเข้าใจว่าทำไมไอ้เวรนี่แพ้คดีเจอ 20 ปี เพราะการบิดเบือนของมันนั่นเองค่ะ